こんにちは皆さんお元気ですかวันนี้ถึงกับต้องทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่น เพราะช่อง RENSHU Skincare จะพานั่งไทม์แมชชีนไปที่ญี่ปุ่นเมื่อ 1,000 ปีก่อน เพื่อพาไปชมสาวงามแดนอาทิตย์อุทัย จะต๊าซและจึ้งมากแค่ไหน ไปดูกันเลย ถึงสถานีแล้ว และนี่คือสมัยเฮอัง สาวญี่ปุ่นได้อิทธิพลเรื่องความงามมาจากประเทศจีนที่ให้ความสำคัญกับดวงตาเรียวสวยและจมูกที่โด่ง เราจะเห็นได้ชัดจากภาพวาดเก่าๆ ที่บ่งบอกลักษณะของสาวงามได้ดี เช่น งานศิลปะอุคิโยเอะที่บรรยายความงามในแบบฉบับสมัยเฮอัง ที่สำคัญขาดไม่ได้อีกอย่างคือเรื่องของสีฟันค่ะ เชื่อไหมว่าถ้าแอดไปเดินอยู่ในยุคนั้นแล้วยิ้มให้กับหนุ่มตรงหน้า เขาจะเดินหนีแอดทันทีเลยค่ะ เพราะว่าแอดฟันเหลือง แต่ไม่เป็นไร แอดไม่เจ็บ เพราะฟันเหลืองก็ยังดีกว่าฟันขาว ได้ยินไม่ผิดหรอกค่ะ ในสมัยนั้นการที่มีฟันขาวนั้นเป็นลูกเป็ดขี้เหร่สุดๆ ถึงแม้จะมีดวงตาเรียวและจมูกที่โด่ง แต่ถ้าฟันไม่ดำก็ไม่เรียกว่าสวยหรอกนะ แฟชั่นย้อมฟันดำเรียกว่าโอฮากุโระเป็นที่นิยมมากในสมัยเฮอัง ก็เพราะคนญี่ปุ่นมีพื้นฐานผิวที่ขาวดังหิมะ ยิ่งสมัยนั้นมีการพอกผิวให้ขาวกว่าเดิมอีก การจะยิ้มโชว์ฟันแต่ละทีเลยเกิดการเปรียบเทียบระหว่างสีฟันและสีผิว จริงๆ การมีสีฟันที่ออกเหลืองหน่อยๆ ก็เป็นเรื่องปกตินะ และมันแสดงถึงความแข็งแรงของฟัน แต่ในสมัยนั้นถือเป็นเรื่องไม่ดีงามเอามากๆเลย สาวๆ เลยต้องหาสีดำมาย้อมเพื่อเวลายิ้มแล้วจะได้ไม่เห็นว่าฟันเหลือง เอาง่ายๆก็คือ ฟันดำก็ยังดีกว่าฟันเหลืองอะนะ แต่ก็ไม่ใช่เพราะอยากจะกลบสีฟันเท่านั้น สาวๆ ในยุคเฮอัง มีความเชื่อว่าน้ำยาสีดำจะช่วยป้องกันฟันผุด้วย น้ำยาที่นำมาย้อมก็จะมีส่วนผสมของผงตะไบเหล็ก น้ำส้มสายชู ชา สาเก เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันแล้ว ก็จะทำให้มีสีดำติดฟันไปนานหลายวันเลย เคยเห็นตามซีรีส์ย้อนยุคญี่ปุ่นไหมคะ เวลาสาวงามจะพูดแต่ละทีก็จะพูดเบาๆอย่างเหนียมอาย หรือต้องเอาผ้าป้องปาก นอกจากจะสื่อถึงความเป็นกุลสตรีแล้ว ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะน้ำยาย้อมฟันนี่แหละค่ะ เพราะเขาบอกว่ากลิ่นมันแย่สุดๆไปเลย อาจจะฟังดูย้อนแย้งนะคะ ถ้าจะพูดว่าการใช้ยาย้อมฟันสีดำนั้นก็เพื่อป้องกันฟันผุ แต่อีกนัยหนึ่งนะ การที่มีฟันดำก็ยิ่งทำให้ดูเหมือนคนฟันผุยิ่งกว่าเดิมไปอีก แต่สาวๆเขาชอบนะ เพราะว่าการที่มีฟันผุมากยิ่งแสดงถึงฐานะอันร่ำรวยกว่าใครๆ เพราะว่ามีเงินซื้อขนมหวานราคาแพงกินนั่นเองค่ะ ต่างยุคต่างสมัย ความสวยความงามก็เป็นการนิยามขึ้นมาตามยุคนั้นๆ จากความเป็นอยู่ จากวัฒนธรรมรอบตัว แต่แอดเชื่อว่าสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนมาตลอดคือ ทุกคนมีความสวยของตัวเองที่ไม่มีใครมาตัดสินได้ และเครื่องสำอางที่ดีที่สุดก็คือความมั่นใจในตัวเองค่ะ คลิปหน้าอยากฟังเรื่องราวความงามของญี่ปุ่นสมัยไหน หรืออยากให้แอดหาเรื่องอะไรมาเล่าเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะ หวังว่าเรื่องที่แอดเล่าจะทำให้หลายคนหายเหงาไปได้นะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่อง RENSHU Skincare ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราว สาระทั้งน่ารู้และไม่น่ารู้ก่อนใคร